ค่ะมาพ้อกันอีกแล้วนะคะมื้อนี้ตำเส้นข้าวปุ้นคือเก่าค่ะ แล้วก็กุ้งสดจ้า ตำใส่เห็ดนำจ้า มาจวดๆกันเลยค่ะ บ่รีรอฟาดมันเลยค่ะ โอ๊ยเหี่ย พี่น้องหนูสั่งขากล่องยังบ่ได้อยู่ค่ะ ต้องใส่อันเก่าอยู่ ใส่ไม้แขวนผ้าห้อยเอาค่ะ มากับขวดน้ำ อันหน้าท้าเจ้าของค่ะค่ะ เฮ็ดคลิปทั้งเทื่อ อยากเฮ็ดลองเบิ่งเนาะค่ะ ได้หยังกินแลงค่ะมื้อนี้ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า ตำเส้นข้าวปุ้น อืม ใส่จานน้อยหลายคักจ้ะ จนล่ม มันก็จะบ่ค่อยงามปานใดเนาะค่ะ หนูบ่มีขาตั้งกล้องแล้วก็ อันไมค์ก็บ่มีค่ะ เว้าก็จะเสียงอ่อยๆแหน่เด้อค่ะ หนูสั่งแล้วล่ะมันยังบ่มาอยู่ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อจ้า อืมเงียบปากขอโทษจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ พี่น้องคะ หนูเห็นเขาเจ้าเฮ็ดหนูก็อยากเฮ็ด โอ๊ยอย่าไปอีกแล้วจ้ะขอโทษจ้ะ หนูติดตามหลายคนนะคะ อันคลิปพวกพี่ๆเพิ่นเฮ็ดอันกินโชว์นะจ๊ะ หนูเห็นเขาเจ้าเฮ็ดคืออันกินเป็นตาแซ่บแท้ ก็เลยอยากลองเบิ่งจ้ะ ลองเบิ่งคือเพิ่นอืมมาต่อจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้ผักมันเหี่ย อันใส่จานน้อยหลายจ้ะ อืมอืมจานมันน้อยจ้ะ เดี๋ยวมื้อหน้าออกไปข้างนอกจะไปหาซื้อจานใหม่ก่อนอยู่จ้ะ ให้มันใหญ่กว่าเก่าอืมคันเสียงคลิปหนูมันค่อยกะเพิ่มระดับเสียงเอาเด้อจ้ะ หนูยังบ่มีไมค์อันขาตั้งกล้องก็สั่งแล้วก็ยังบ่ได้อยู่จ้ะ ยังบ่มาส่งเลยอืมโอ้เผ็ดพี่น้องตำเผ็ดเลย ตำบักหุ่งหั้นบ่ตำเผ็ดก็บ่แซ่บนะจ๊ะ มันต้องเผ็ดเผ็ดจั่งแซ่บมันจั่งส่วง ยามใดจะหมดโควิดเนาะพี่น้อง สิได้ทำมาหากิน มื้อนี้ก็เลยบ่ได้ออกไปไสเด้อพี่น้องค่ะบ่ไปซื้อแนวกิน อยู่บ้านไผบ้านมัน แต่หนูจะไปบ้านย่าหนูก็ไปบ่ได้เด้อค่ะอยู่ใกล้ๆกัน ติดกัน ไปบ่ได้ อืม คันเขารู้ว่าไปเงิน ไปเรือนคนอื่นไปอยู่เรือนคนอื่นเขา เห็นเขาปรับเลยค่ะสามร้อยเหรียญ หนูละคิดฮอดพ่อฮอดแม่ อยากกลับเมืองไทยจ้ะ ว่าออกลูกแล้ว อั่น ว่าจะกลับ หาเพิ่น ตอนนั้นลูกหนูได้สามเดือน ลูกครบสามเดือน อั่น ไวรัสระบาดพอดีจ้ะ โอ๊ย เลยบ่ได้กลับ เออ จ้ามันจะเซาง่ายบ่จ้ะ ฮอดปีใหม่จักสิเซาบ่เซาเนาะพี่น้องเนาะ ติดง่ายค่ะ เป็นตาย้านพี่น้อง เป็นมากคันตายมากอะ เผาบ่ได้ พี่น้องไปเผาบ่ได้ โรงพยาบาลเขาจับกี้เลยค่ะ เอาแต่กระดูก มาให้ ตายบ่ได้สั่งลาพี่ลาเนาะ อยู่บ้านเฮากัน ดูแลเจ้าของนะพี่น้อง ออกไปข้างนอกก็ใส่แมสปิดปาก ซุมื้อนี้โรคมันหลายนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ได้จ้ะลูกมันยากค่ะ เราไปเบิ่งลูกก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ